สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม FC ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์นะครับ กับช่องราชารถตู้นะครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับ เป็น Toyota Commuter หลังคาสูงนะครับ สีบรอนซ์เงินปี 18 นะครับ ปี 18 ทั้งคู่เลยนะครับ 2 คันนี้นะ คันหนึ่งติดจองนะครับ อีกคันหนึ่งยังเหลือนะครับ สเปคนี้เรามีแค่ 2 คันเท่านั้นเองนะครับ ภายในได้เบาะหนังนะครับ 3 แถวตัวใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ได้ล้อแม็ก TE นะครับสำหรับคันนี้ 2 คันนี้ดีกว่านะครับ ไม่ใช่คันนี้นะ ปี 18 ราคาค่าตัวอยู่ที่ 819,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ เห็นแล้วอยากได้นะครับ อยากจัดไฟแนนซ์นะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะครับ จัดให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ หากไม่สะดวกมา รับรถด้วยตนเองนะครับ เราก็มีบริการรถสไลด์นะครับ จัดส่งให้ทั่วประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำเลยนะ ติดต่อเข้ามาหาผมนะครับ ป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ขับฟรี 90 วันนะ ออกรถวันนี้นะครับ ผ่อนอีกทีปีหน้ากันไปเลยนะครับสำหรับดอกเบี้ยรถตู้นะครับ ต้องบอกว่าที่เพชรยนต์เรานะถูกมากๆเลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ 3.99% เท่านั้นนะ ผ่อนนานสูงสุดนะครับ 72 งวดนะ ดอกเบี้ยจะอยู่ประมาณ 5.99% นะครับสำหรับดอกเบี้ยรถตู้นะครับ มีให้เลือกมากกว่า 60 คันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าเบาะหนัง เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับ โทรเข้ามาหาผมได้เลย แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะ ตัวอย่างสักหนึ่งคันนะครับสำหรับรถตู้นะครับ ว่าจะสภาพเป็นยังไงนะครับ มาดูคันนี้กันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าฝากระโปรงนะต้องบอกว่าเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีริ้วรอยของสะเก็ดหินเลยแม้แต่น้อยนะ ฝากระโปรงเงาๆนะครับ สีเนียนๆแบบนี้นะครับ เนียนทุกคันนะรถที่เพชรยนต์เรานะครับ งานสีนะครับแจ้งตามตรงเลยนะครับ งานสีนะรถที่เพชรยนต์เรามีเก็บแน่นอนนะครับ แต่การันตีโครงสร้างให้นะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ มั่นใจได้เลยนะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย เครื่องบล็อกเดิมนะครับ รถไม่มีกลับสีแน่นอนนะครับ มีที่มาที่ไปนะรถทุกคันนะครับ รถตู้นะส่วนมากจะเป็นรถตู้หน่วยงานปลดระวางนะครับ ข้อดีเลยก็คือว่าเขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการตลอดนะครับ ประวัติดีประวัติศูนย์แน่นอนเนาะไฟด้านหน้า <coughs> ขออภัยนะครับ ไฟด้านหน้านะครับเป็นไฟ multi-reflector นะครับหลอดไส้แบบฮาโลเจนนะ สวยๆใสๆเลยนะ ไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะครับ ด้านหน้านะ กระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ กันชนหน้านะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ ทั้งคู่เลยเนาะใช้งานได้ปกตินะ ไฟไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ป้ายทะเบียนฮอนฮุกออ่าง 3107 กรุงเทพมหานครนะครับ ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ รถเป็นป้ายฟ้ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เป็นรถวิ่งวินเนาะรถใช้ในหน่วยงานนะครับ ใช้น้อยนะครับ ออกไปตรวจงานทีเดือนหนึ่งสัปดาห์หนึ่งครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับ มาดูโครงสร้างด้านหน้ากัน ด้านหน้านะครับเม็ดอาร์คนะเดิมๆนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับซอกด้านในนะซีลทางมะพร้าวสีไข่ต้องบอกว่าชัดเจนเลยนะครับ ฝานะมีรอยขยับนะครับเนื่องจากด้านหน้านะก็ต้องมีเก็บงานริ้วรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะแต่การันตีโครงสร้างให้นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงสีสวยเสมอกันนะครับฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนนะตาปั๊มโตโยต้าลึกๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับ แก้มทั้งสองฝั่งนะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับซอกด้านในซีลต่างๆอยู่ครบถ้วนเลยเม็ดอาร์คนะครับครบเดิมทุกจุดเลยนะครับมาดูเลขตัวถังกันเลขตัวถังจะอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะครับชัดเจนนะไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยสนิมไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดเลยอินเตอร์คูลเลอร์นะครับเดิมๆโรงงานเลยตาโตโยต้านะครับสติกเกอร์มอก.ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับไฟแท้ไฟเดิมนะไฟคู่หน้าเป็นไทโกอิโตะนะครับ ฟิล์มต้องบอกว่ามีมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะฟิล์มประมาณ 60% ได้นะครับได้ Mac TE 37 สีน้ำตาลไหม้มาด้วยนะครับสวยๆนะผิวพรรณนะครับดูด้านข้างได้เลยนะสีเต็มๆไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มเลยนะครับ สวยมากน่าใช้นะ เครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะครับสำหรับคันนี้ มาดูด้านในกันมาดูโครงสร้างภายในนะครับไม่มีช้ำไม่มีตำหนินะ น็อตแก้มนะครับนี่ด้านหน้านะหัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีไขเลย สวยมากนะแผงประตูต่างๆผ้าม่านมีให้รอบคันนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนได้คันนี้ไปใช้มาดูโครงสร้างกันนะครับพาดูทุกจุดเลยนะ นี่เม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบถ้วนนะครบถ้วนทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนนะรถทางเพชรยนต์เรานะคัดแต่รถสวย รถคุณภาพมาให้นะครับระบบแอร์นะเจ้าของเดิมย้ายมานะครับมาไว้ด้านหน้าตรงนี้นะครับในส่วนของระบบแอร์นะนี่ ตัวนี้นะครับกดออโต้ได้เลยนะ ปรับได้นะครับปรับจากด้านหลังนะมันไกลไปนะครับปรับง่ายๆมาไว้ด้านหน้าคอนโซลไม่มีแตกไม่มีร้าวนะอุปกรณ์ต่างๆก็ใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลยนะครับ มาดูล้อแม็กกันนี่ TE 37รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับซีรีส์ยาง 215 70 R16 นะครับระบบเบรกคู่หน้าได้เป็นดิสคู่หลังได้เป็นดัมนะ ยางปี 2022 นะครับ ยางปีเดียวนะดอกยางหนาๆร่องยางลึกๆใช้งานได้อีกยาวๆนะครับยาง Bridgestone ด้วยนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะภายในซุ้มล้อนะครับสะอาดสะอ้านนะไม่มีรอยผุก่อนนะครับมีเพียงคราบดินคราบฝุ่นเท่านั้นเองนะครับเนื่องจากนะการเดินทางมาโกดัง3นะครับ จะมี ทางลูกรังนะ แล้วช่วงนี้ฝนตกด้วยนะครับอาจจะเปื้อนนิดนึงมาดูภายในกันนะครับประตูบานสไลด์เปิดง่ายๆเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะเบาะมิกกี้เมาส์สวยๆนะครับ บุผนังด้านข้างแล้วก็เพดานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ไม่อยากไปทำอะไรเพิ่มเติมคันนี้ก็พร้อมใช้เลยนะครับพร้อมวิ่งเลยนะครับไม่ว่าจะใช้งานในครอบครัวหรือว่าวิ่งวินต่างๆนะได้หมดนะครับแต่ของเราไม่ได้เป็นรถป้ายเหลืองมานะไม่ได้เป็นรถวิ่งวินนะครับของเราเป็นรถหน่วยงานนะครับ นี่สวยมากนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลยเนาะมาดูโครงสร้างนะประตูบานสไลด์ เม็ดอาร์คนะครับเดิมๆครบถ้วนทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้เลยนะครับสวยมากนะหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน เม็ดอาร์คนี่ เม็ดอาร์ครางน้ำนะ มีตั้งแต่ด้านหน้านะครับไปจนถึงด้านหลังรถเลยนะครับรถไม่เคยตะแคงข้างแน่นอนรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับสภาพก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สติกเกอร์นะครับตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานอยู่ครบถ้วนนะครับสติกเกอร์กันรอยต่างๆมีให้ครบทุกจุดเลยเนาะอาจจะมีคราบดินบ้างนะครับ น้องๆมารีวิวกันเนาะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะประตูบานสไลด์นะครับ ปิดง่ายๆนิ่มๆแบบนี้เลยนะผิวพรรณตัวรถนะต้องบอกว่าสวยมากนะครับในส่วนของงานสีนี่ต้องบอกว่า เต็มเต็มนะสีเต็มนะครับสีไม่มีตำหนินะครับในส่วนของงานสีนะ สวยๆมาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับด้านหลังกระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะด้านบนนะครับนี่โลโก้ Toyota Commuter ต่างๆอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ ไปดูด้านในกันนะ ภายในนะครับสวยมากนี่ เจ้าของบุผนังมาให้ทั้งคันเลยนะครับ ปูพรมมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้เลยนะครับสำหรับคันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับโครงสร้างเดิมๆนะเม็ดอาร์คด้านล่างกลอนประตูไม่มีแกะ นะครับนี่สวยมากเลย ไฟแท้ไฟเดิมนะไทโกอิโตะไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะสภาพไฟนี่ไฟเดิมเขาจะทนนะครับหากเป็นไฟที่ ไม่ใช่ไทโกอิโตะนะใช้แป๊บเดียวเขาก็จะเหลืองแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คด้านหลังนะเดิมๆทุกจุดเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ ด้านหลังนะปั๊ม R ปั๊ม L นะชัดๆเลยนะครับ ฝาท้ายนะครับมีรอยน็อตขยับนะแต่รถไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะสังเกตได้จากรอยเม็ดอาร์คนะครับทั้งสองฝั่งเลยยังอยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะครับถอดไปบุผนังเท่านั้นเองนะครับนี่ไฟแท้ไฟเดิมไทโกอิโตะนะอย่างที่ผมแจ้งนะครับว่าไฟเดิมของเขานะจะอยู่ได้คงทนอยู่ได้นานกว่านะครับเขาจะไม่ค่อยเหลืองเนาะ นี่ที่ถอดนะเพราะว่า ไปหุ้มหนังบุผนังนะครับฝาท้ายปกติแล้วส่วนนี้จะเป็นเหล็กนะครับอันนี้ก็หุ้มบุผนังมาเนาะ เท่านั้นเองนะครับรถนี่โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับเช็คประวัติที่ศูนย์บริการได้ทั่วประเทศเลยนะครับศูนย์โตโยต้านะมาดูผิวพรรณฝั่งขวานะครับ เนียนๆนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้ราคา 819,000 บาทนะครับ เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองเดี๋ยวพาไปดูนะครับผิวพรรณฝั่งขวาไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มหรือตำหนิแต่อย่างใดนะ สวยงามน่าใช้นะครับ มาดูภายในกันนะ โครงสร้างต่างๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ไม่มีชำรุดไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคุณผู้ชม หัวน็อตนะครับซีลเดิมๆสวยๆ เม็ดอาร์คนะครับหรือหัวน็อตต่างๆนะครับ ซอกประตูไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะ สวยมากภายในด้วยเช่นเดียวกัน มาดูโครงสร้างกันนะครับ พาดูโครงสร้างนะ นี่ เม็ดอาร์คประตูนะครับ ครบทุกเม็ดทุกจุด เม็ดอาร์คพวกนี้เขาจะเชื่อมโดย robot โรงงานนะครับ หากเม็ดอาร์คพวกนี้ไม่อยู่สันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนั้นนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุมานะครับ พวงมาลัยเป็นยูริเทนไม่ลอกไม่ล่อนนะในส่วนของพวงมาลัยนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันนะครับสำหรับคันนี้ ในส่วนของเลขไมล์นะครับ 88,000 กิโลเมตรนะครับ อีกคันนึงน่าจะไมล์100,000นะครับ สเปคเดียวกันเลยนะ หากยังไม่ชอบใจคันนี้ ก็ยังมีอีกคันนึงนะครับ อยู่ข้างๆสเปคเดียวกันนะ ปี 18 เท่ากัน คันนั้นราคา 799,000 บาทนะครับ เลขไมล์น่าอยู่ประมาณแสนต้นๆนะครับ นี่ คอนโซลด้านหน้าสวยๆนะ มียุงด้วย ยุงอยู่ในรถนานไปหน่อยนะครับ แห้งเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้า ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ อุปกรณ์ต่างๆใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นนะครับ วิทยุ CDFM ใช้งานได้นะผมขออนุญาตไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ แอร์เป็นระบบ manual นะครับ ปรับได้ 4 ระดับ เกียร์ธรรมดาใช้งานได้ปกติ อันนี้เป็นใบสคบนะครับ รายละเอียดของตัวรถคันนี้เลยนะครับ ปี 18 ตัวนี้ไมล์ 80,000 นะ ไมล์น้อยกว่าอีกคันนึงนิดนึงนะครับ หากท่านใดสนใจคันนี้นะแคปหน้าจอมาให้ผมได้เลยนะครับ 819 นะ เลขไมล์ 80,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ รถมือเดียวหน่วยงานปลดระวางเลยนะครับ มาดูด้านบนนะ หลังคานะครับ ไม่มีรอยเจิมสีนะโบกผนังมาให้ทั้งคันเลยนะครับ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะ ที่สำคัญพลาสติกหุ้มที่บังแดดก็ยังมีอยู่นะครับ นี่สวยมาก เบาะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะ สีออกน้ำตาล ขออภัยสีเทาเข้มๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวรถ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ห้องเครื่องกัน ไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง 4 สูบนะ เครื่อง 136 แรงม้านะ เครื่องดีเซลนะครับ ไปเติมเบนซินไม่ได้นะ รอยมาร์กสีแต้มสีนะครับ อยู่ครบถ้วนทุกเม็ดทุกจุดเลย เครื่องใสๆแห้งๆนะ เครื่องเกียร์คลัตช์ต่างๆ ใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลยนะครับ ดึงไม้วัดมาให้ดูด้วยนะ ควันไม่มีไหลนะ เครื่องแน่นๆนะครับ แห้งๆแบบนี้ เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันสักนิดนึงนะครับ เสียงเพราะมากนะครับ ใสๆเลยนะ เครื่องนิ่งๆ แห้งๆ แบตเตอรี่อุปกรณ์ต่างๆร้อย mark สีแต้มสีนะดูได้เลยนะครับ mark ตรงๆนะครบทุกจุดเลยนะครับเพจเดิมๆหมุดเดิมๆนะ เครื่องยนต์นะครับเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังนะตรงแน่นอนนะครับหากท่านใดสนใจนะคันนี้ ปี 18 นะครับ Commuter หลังคาสูงปี 18 ราคา 819,000 บาทเท่านั้นเอง ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ สเปคนี้นะครับต้องบอกว่ามีเพียงแค่ 2 คันเท่านั้นนะครับ มีคันนี้ 1 คันนะคันนี้แล้วก็คันนี้นะครับ ป้ายทะเบียนนี้นะ นี่ 3108 กับ 3107 นะครับ สเปคนี้มีแค่ 2 คันเท่านั้น หากท่านใดสนใจนะครับ รีบติดต่อเข้ามาจับจองกับผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์นะ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตรถเข้ามาคันใหม่ๆต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ